ขณะนี้ ถึงเวลาตามกำหนดการนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็ถวายคำนับได้นะครับโดยอนุโลมนะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวัดวรขัตติยราชนารี มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องได้สั่งการโดยตลอดนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบจากท่านเหลือพวกเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องน้ำก็เป็นธรรมชาติที่เราว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารีพระองค์จึงได้เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการโพเดียม นะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ว่าได้กล่าว อัญเชิญ5 นาทีนะครับผมจะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธี มอบสิ่ง
ฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีชาวจังหวัดปทุมธานี รู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นแก่ประสบนิกรชาวจังหวัดปทุมธานี ที่กำลังประสบสถานการณ์อุทกภัย ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะน้อมนำความห่วงใย ของแต่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระครูพระมงคลวโรปการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเคารพรักทุกท่านครับ กับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีของพวกเรา ได้รับผลกระทบ น้ำเอ่อล้นตลิ่งบริเวณริมน้ำทราบถึงฝ่าพระบาท สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์โภคบริโภคเพื่อทุกท่าน จะได้ใช้ยังชีพพระองค์รับสั่งว่า บ้านของพระองค์ที่อยู่ที่ตำหนัก ยากลำบากหรือออกไปข้างนอกลำบากได้ ก็ฝากให้ทุกคนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ นะครับแล้วก็พระองค์รับสั่งว่า ให้ ผู้ว่าราชการจังหวัด บูรณาการช่วยเหลือประชาชน ผู้ป่วยติดเตียงก็ให้แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนสม่ำเสมอโดยหมุนเวียนหัวหน้าส่วน ตัวจังหวัดปทุมธานีเองกระผมป้องหัวหน้าส่วนราชการเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจตรงกัน ว่าพยานสี่ หมู่บ้านเนี่ยได้รับจากพระองค์โดยตรงเป็นของพระราชทาน
เชิญท่านรักษาราชการแทนนายอำเภอเมืองปทุมธานีครับ บางขยงครับ ลำดับที่5และลำดับที่6
ครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
นะครับท่านแม่บ้านมหาดไทยทุกท่านนะครับเรียนเชิญ วันนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีได้มามีส่วนร่วมในการ กร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีและประธานแม่บ้าน มหาดไทยทุกท่านนะครับ โดยจิตอาสาจะเชิญของราชให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนอกจากพระศาสนาธานีทั่วประเทศ ก็ต่างพร้อมใจกันเมื่อถึงวันที่วัดมีงานวัดมีการต่างๆพวกเราก็มาช่วยเหลือวัด ก็เป็น เราเรียนเชิญท่านเหล่ากาชาดกับท่านแม่บ้านมหาดไทยนะครับ
ครับนาย
ไม่มันโชว์
ฮะ บิ๊ก
ถ้าเอาพระองค์ท่านยืนก็จะจิตอาน้องประชาชน
ไปเอาพี่สาววัฒนาไปทางไหนดี
แล้วเอาจิตมันแจกของ
เนาะ ใช่เพราะมาแจกของอืม
ใช่ใช่ใช่เพราะในนี้จะมีตราสัญลักษณ์ของท่าน
ใช่เพราะตา